ครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับ นี่นะครับ พามาเบิ่งนะครับ มีดกรีดยางนะครับ เขาหลอกถามนะครับ ราคาแล้วก็เต็มใจให้หลอกนะครับ อ่านี่นะครับ อยากรู้ว่ายูงทองนะครับ ราคาเหลี่ยมละจักบาทนะครับ ยูงทองนี่สามร้อยนะครับผม มีดลับคมอย่างดีนะครับนี่ เอามีดลับคมนะครับ หมายความว่าจังไดนะครับ ลับคมมาแล้วนะครับเราบ่ต้องไปเจียนะครับ ไปหยังอีกนะครับ ก็แค่เอาหินนะครับ ถูหน้าถูหลังนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ นี่มีดยุงทองนะครับ ตีมือนะครับ มีดตีมืออย่างดีนะครับนี่ มีดตีมือนะครับนี่ มันนี่ก็สิไปเปิดนายางนะครับ ผู้ใดจะเปิดนายางอย่าลืมคิดพ้อผมนะครับนี่ อย่าลืมคิดถึงกันเด้อนี่ มีดตีมือครับ ยุงทองนะครับ มีดตีใบกบแท้นะครับ โอ้ว่าแม่นสวนสัตว์มีทั้งมีทั้งกบครับ มีทั้งยุงนะครับ ต่อมานะครับนี่ มีดคองูเห่าครับนี่ มีแม่เบี้ยพร้อมเห็นบ่ มีเวลาจับนะครับโอ้ มีสอง ทุกอย่างนะครับ จะมีอยู่สองแบบนะครับ คือ หกสิบห้าองศากับเจ็ดสิบห้าองศานะครับนี่ มีดลับคมมาแล้วครับนี่ ชุบน้ำมันครับ เปียกหมดยอดเลยนะ ตัวนี้นะครับจะเป็น หกสิบห้านะครับนี่ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเจ็ดสิบห้านะครับ คองูเห่านะครับ มีแม่เบี้ยพร้อมนะครับจกเลย มีซาไก่นะครับมีซาไก่งูเห่า คองูเห่านะครับนี่ จินตนาการของคนเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่นะครับ ราคาสุทธินะครับ อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ ปกติก็ขายเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบพุ่นนะครับ นะครับ ปกตินะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับ แต่อยากขายสามร้อยครับ ตัวนี้นะครับ มีด กาตานะครับ ด้ามจับกาวในยางดีนะครับนี่ อันนี้นะครับสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งจะรับคมนะครับ อีกตัวหนึ่งไม่ได้รับคมนะครับนี่เห็นบ่ครับความแตกต่างกันนะครับนี่ ความหนาความบางนะครับของ ใบนะครับใบมีดนะครับนี่ ตัวนี้นะครับบ่แพงครับนี่ด้ามจับกาวในครับนี่น้ำหนักเบามือดีนะครับนี่ รับคมนะครับมีรับคมกับบ่รับคมนะครับสองแบบนะครับนี่ ตัวนี้นะครับโอ้เป็นตะกรีดยางหน่อยมวนนะครับนี่ จอดจอดจอดเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับไม่ต้องคิดหลายนะครับนี่ไม่ต้องคิดหลาย สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ บ่มีไผขายถูกกว่านี้แล้วนะครับปกตินะครับนี่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับลดร้อยหนึ่งครับ มาโอ้ ว่าเขาว่าคิดตัวอ่ะนี่นะครับมีดแมคโครนะครับ เบตงนะครับ เบตงเบตง เบตงตองเก้านะครับเบตงตองเก้าอ่า ว่า มัน ขายมีดถูกมีดแพงครับนี่อยู่ที่นี่ไอตัวนี้แหละครับนี่ อ่ะจาก เล่มละ สี่ร้อยแปดสิบบาทเนี่ย ขายแค่สองร้อยห้าสิบบาทเนี่ย มีสองแบบครับนี่ มีสองรุ่นนะครับนี่ มีหกสิบห้าองศากับเจ็ดสิบห้าองศานะครับนี่ อืมมีดเบตงนะครับเบตงนะครับเออ ตองเก้าแมคโครนะครับ แมคโครโลตัสนี่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ จากราคานะครับเกือบห้าร้อยนี่ นี่ <coughs> สองร้อยสามสิบบาทนะครับนี่ เบตงนะ มีตีมือนะครับทุก ทุกมีดทุกตัวนะครับนี่ตีมือหมดเลยนะครับนี่ นี่ มีดลับคมอย่างดีนะครับ มีดลับคมอย่างดี นี่ก็ลับคมมานะครับนี่โอ้สวยงาม วิบวับวิบวับ นี่ ส่วนนี่ครับตัวนี้นะครับจะเป็นมีด limited นะครับของทางร้านครับนี่ จะเป็นมีด ที่ขายดีที่สุดนะครับนี่ จากราคานะครับจากราคานะครับ เล่มละ ห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับนี่ ทำจากเหล็กไอ้ใยเหล็กญี่ปุ่นนะครับ ใยเหล็กญี่ปุ่น จากห้าร้อยสี่สิบบาทเราขายกันที่ สามร้อยยี่สิบบาทนะครับ มีดคอม้านะครับนี่ เป็นตะกิดมวนครับนี่ มีดลับคมครับลับคมทุกเล่มนะครับนี่ ยกเว้นกาตานะครับ มีสองแบบครับนี่หกสิบห้ากับเจ็ดสิบห้าครับร่องลึกนะครับนี่ เจ็ดสิบห้านี่เบิ้งตรงไหนครับนี่เบิ้งตรงนี้นะครับหกสิบห้ากับเจ็ดสิบห้านะครับนี่ดูตรงนี้ครับนี่ การบานออกของใบมีดนะครับ เป็นมีดศรีวิชัยครับโดยบังอีทนะครับ คนรูปนุ่มรูปหล่อใจดีครับบังอีท ลับคมอย่างดีนะครับนี่ นี่ผมเอามาจากโรงงานเลยนะครับนี่มันก็เลยได้ราคาพิเศษพิเศษนะครับ ไม่กล้าขายราคาถูกได้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับนี่ ต่อมานะครับนี่ จากว่า ถือว่าแพงแล้วครับนี่สองร้อยยี่สิบบาทนี่ ตองเก้านะครับนี่ตองเก้า นี่ก็จะมี โอ้เดี๋ยวลูกค้ามานะครับ มากันไหมนะครับนี่อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีดเปลี่ยนใบก็มีนะครับเดี๋ยวขายของก่อนนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ